อาร์ม เจ้าอาร์มก็ลงรุ่นนี้ด้วยฮะจากเอกกี้นะฮะ ฝากเชียร์ทุกคนเลยนะครับฝากเชียร์น้องฟิล์มด้วยนะฮะนี่น้องฟิล์มเมื่อกี้ที่ขึ้นมา
ครับ
นะครับธนันทรเพ็งอ้นนะครับเป็นสายเลือดใหม่ของ M&M กับ
ครับ
เนี่ย CRZ ใช่ไหม
เฟียแฟต
ใช่ไหม
คันนี้แหละ
หล่อเลย ครับ
2.4 กิโลเมตรครับกับการแข่งขัน 1 รอบสนาม
ความยาว 2.4 กิโลเมตร
ครับ
เรียกว่าสนามพีระนี่เป็นสนามอาจารย์เลยนะครับ
สนามเริ่มต้น
นะ ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการแข่งขันรถยนต์นี่หลายๆคนเองถ้าพูดถึงเป็นสนาม circuit นะ
ครับ
ก็หลายๆคนก็เริ่มต้นมาจากการแข่งขันที่นี่แหละครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่มีตรงนี้ด้วยครับมีฝั่งโกคาร์ทด้วยนะครับซึ่งสนามโกคาร์ทนี่ระดับเอเชียนะครับ
ใช่ ครับ
มาตรฐาน C อะไรนะ CIK
CIK
CAK เลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นใครที่สนใจอยากมาลองขับก็ลองขับได้วันนั้นนะผมมาลองขับนะ
ครับ
แล้วก็ ทางสนามเขามีรถให้เช่าด้วยนะ
อืม
ผมก็เพิ่งรู้ <laughs> ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขามีรถเช่าแล้วรถเข้าเขาอะ นำเข้าจากอิตาลีนะครับ
โซดีคาร์ดเหรอ
ใช่ฮะดีเลยแหละฮะผมมาลองขับแล้วดี
อืม ครับ อืม เอาละครับตอนนี้รถแต่ละคันก็เริ่มทยอยเข้าสู่ grid start กันแล้วแล้วบอกเลยนะคุณผู้ชมนะครับรุ่นนี้ครับ F1N F3 F3S
ครับ
จับตาดูกันให้ดีครับเมื่อขึ้นเป็นในรุ่นของ F รถนี่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้นะครับชื่อเต็มๆครับ Vice Cup F1N F3 F3S ครับ
รุ่น F ก็ใช้ยางของ Toyota หมดนะ
ใช่
ต้องเป็นยาง Toyota นะคือบางคนดูว่า ยาง Toyota มีให้เลือกหลากหลายนะครับบอกเลยนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าชอบแบบ
ครับ
Proxes แบบสปอร์ตนะ Proxes สปอร์ตนะครับเป็นยางคุณภาพสูงนะครับได้ข่าวว่ามีส่วนผสม compound สูตรใหม่ด้วยนะ
อ่า
นี่ Nano Balance Technology เป็นไงเพราะจะทำให้รถนั้นนุ่มสบายนะครับเหมาะแบบใช้ในความ
ครับ ใช้ในการแข่งขันนะ
ใช่ครับ ครับ นั่นแหละครับแล้วก็มีทั้ง Proxes R1R R1R นี่ไว้เพื่อ เขาเรียกอะไรจากสมรรถนะแข่งสู่ท้องถนนได้
ครับผม
เน้นอะไรครับนะยึดเกาะสูง
ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยม
ถูกต้องครับยึดเกาะสูงนะครับเพราะฉะนั้นลองไปหาได้นะครับกับร้านชั้นนำถ้าใครอยู่แถวหนองจอกมีบุรีไปที่ไหนดีนะ
ครับ เมกะทายครับ
นะ เมกะไทยนะครับลองไปดูนะครับใครที่สนใจกับยางนะครับคุณภาพสูงๆคุณภาพดีๆนะครับ
ครับ
นะฮะโตโยต้านะครับมีเลยครับโดยบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนั่นเองนะฮะ
ครับเอาละครับตอนนี้รถแต่ละคันก็เริ่มทยอยกันเข้าสู่ grid start กันมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราเห็นมาแล้ว grid ที่2เข้ามาแล้วครับสำหรับเปปเปอร์
ก็ทยอยลงมาแล้วนะฮะทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ
รุ่นนี้จับตาดูให้ดีครับ วีออสผีสิงครับ อยู่ grid ที่3ฮะ
อะไรฮะ เขาที่คุณจะไปเรียกพี่ออฟสิงห์เนี่ยโอ้ยน้องคนนี้ก็ไม่ธรรมดาขับคันไหนก็ได้
ขับอะไรก็เร็วฮะและนี่ครับโหมาอย่างหล่อเลยครับ
ครับ
pole position grid start อันดับที่1ครับหมายเลข12ยุรนันท์โอรานประเสริฐครับ
น้องตาลครับนายตาลกลับมาสนามนี้ครับขับดีทีเดียวนะครับเมื่อวานก็เป็น1อเลยนะครับนำม้วนเดียวเลยนะครับจาก The Hub Workshop นะครับนี่มีพี่โต้งลงไปด้วยนะครับ นี่ครับสาวสวยจาก PTT ครับ รถคันนี้ไม่ใช่ใครครับ PTT Lubricant ส่งเข้าประกวดครับ
ครับ
นี่
เปปเปอร์ครับศิราเมธทั้งสุธีระนนทกูลครับ
เปปเปอร์สู้ๆครับเปปเปอร์นะครับกองเชียร์เปปเปอร์เยอะนะครับ
ครับ
สวัสดีคุณพ่อนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ขยับไปที่ grid ที่3กันเลยครับสำหรับ วีออสที่หลายๆคนเรียกกันว่า วีออสปีศาจครับ หมายเลข71ฮะ
ครับ
อนันทรตั้งเนียนนาชัยครับ
นะครับเจ้าต้าครับแล้วก็คุณพ่อถือร่มอยู่นะครับคุณพ่อมากางร่มให้เลยนะครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ นะครับลูกพี่อยู่ไหนนะอ๋อลูกพี่นั่งสั่งงานอยู่นี่นั่นแหละนะตาเต้เต้เนี่ยแหละนะเต้เต้เต้ต้า TTR Shop แหละนะฮะนี่แหละฮะ นี่แหละฮะลูกพี่เขาครับอ๋อสวัสดีครับนี่นะครับสู้ๆครับ ขอบคุณขนมนะครับ นี่อีกคนหนึ่งครับ
อันนี้น่าจะเป็น
จะ9เลยครับ
ก้าวโปเกตครับ
ครับ9โปเกตนั่นเองครับตีภพ
ตีภพสิริบุญ
9โปเกตดาต้าเทคอูลุงหนวด ASW นะฮะ เขาเรียกว่าสู่สนามเขาเรียกอะไรมาสู่ circuit
ใช่
นะฮะ ลูกพี่เขาครับมีพี่อ้วนกับพี่ต่อ
และนี่ครับ
โอ้โห
24ครับธนันทรเพลงอ้นครับ
โอ้โห ธนาธรเพลงอ้อนน้องฟิล์มฮะนี่ฮะมีพี่หมัดนะฮะต้องเรียกพี่หมัดนะฮะอย่าเรียกลุงหมัดเดี๋ยวโกรธนะฮะ <laughs> ลงมาดูแลครับ NMN ครับภูเก็ตคาร์ครับพี่หนุ่ยปาโมดโกลานครับมาผมคิดถึงพี่มากเลยนะแก๊งพี่เนี่ย
47ครับคันนี้
ครับ
พีรศักดิ์ชัยกุลงามดี
พี่จิมมี่นั่นเองครับพี่จิมมี่สู้ๆครับพี่วันนี้เอาใหม่นะครับพี่จิมมี่ครับจากสิงห์เอลนะครับวัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับ
ขยับเข้ามาอีกหนึ่ง grid ครับ
ครับ
หมายเลข54ครับจากเซเว่นสตรีทครับประพลจันยาศักดิ์ครับ
น้องเบนซ์นั่นเองนะครับนี่ครับสาวสวยจากเซเว่นสตรีทครับเบนซ์นะครับนี่เซเว่นสตรีทแล้วก็ car care ของเขานะฮะต้องช่วยน้องเขาหน่อยนะฮะ
ครับ ป้าย5นาทีครับสาวสวยจากโตโยไทย
รุ่นนี้เราแข่งกัน8รอบสนามนะครับทุกคนถามมา
ครับ
โอ้โหนี่ฮะเอาละท่าประจำตัวนี่ไหนเอาอันนี้เปลี่ยนเอาเปลี่ยนท่าเจ้าขุนบอกเปลี่ยนท่าหน่อยฮะโอภาสคงทนนะ
หมายเลข78ครับอันนี้
สายลมเย็นเลสซิ่งฮะโอภาสคงทนนะครับพี่น้องชาวระยองเชียร์เขาเลยฮะ สายลมเย็นเนี่ยเขาทำอู่นะครับอยู่ระยองนะครับแล้วก็ชวนน้องๆมาเข้าแข่งในสนามอ่ะนี่อีกคันหนึ่งนะใคร
ทัววิทย์ขันเพชรครับเจ้าตั้มครับ
นี่ฮะตั้มนะครับ
เมื่อเช้านี่ตะโกนทักทายผมที่โรงแรม
นะ
แล้วก็หาว่าเรียกมาจากไหนผมนั่งรถกอล์ฟเข้าโรงแรม
ตั้มลิควิดโมเล่อะ ปกตินี่อยู่ในจิมคาน่าเนี่ยคันนี้หัวแถวนะครับ
ครับ
ตั้มนี่จิมคาน่านี่อันดับหนึ่งต้นๆเลยนะ
หมายเลข4ครับคันนี้ครับพีรวัตรตะวันตรง
<laughs> สวัสดีครับพีรวัตรสู้ๆครับแหมวันนี้มาใน BO นะครับ BO ฮิตเหลือเกินนะครับช่วงนี้ ถึงไหมฮะมีถึงข้างหลังบ้างไหมฮะ ถึงไหมฮะ
น่าจะเกือบถึงนะดูแล้ว
ถึงไหมอ้าว
เพราะมีแม่เลข
อีกแล้วฮะ
ฮะ
ใครครับเนี่ย
เจ้าแก้วครับธนศักดิ์โชติครับ
อ๋อแก้วใช้รถอ๋อแก้วใช้รถของพี่นกโอเคสู้ๆครับแก้วมือหายยังเราอ่ะหกล้มได้ข่าวว่าหกล้มมือหายยัง
โอ้ แล้วเปลี่ยน feel นะเกลเปลี่ยนจากซีวิกใช่ไหมมาเป็นวีออส
ครับ ใช่ครับเป็นลูกออสนิดนึงอ้าวมาแล้วนี่ฮะโอ้โหดูครับทีมงานครับพี่ดอมฮะพี่ดอมฮะ <laughs> พี่ดอมครับ
ไปคิดเบอร์1ครับภูริลาภเจียมสันติครับ
โอ้โหสุดยอดฮะพี่ดอมฮะผมเชียร์พี่อยู่นะฮะ ขับเมืองไทยเป็นไงบ้างฮะถนนเมืองไทยเป็นไงบ้างฮะพี่ดอมฮะดูข้างๆก็จะมีกระจกก็จะมีพี่ดอมเนี่ยโตเลโต้ฮะ
ไป3 นาทีครับสาวสวยจากนิโตเรซิ่งเพอร์ฟอร์แมนซ์
พี่ออสปีศาจเยอะจริงๆเลย
80ครับคันนี้
ใครครับ
จุลเทพสุพรรณรัตน์ครับ
สู้ๆครับนี่แหมพี่เขาจำพี่ไม่ได้เลยแหละรถพี่เด็ดเขาจำได้หมดทั้งสนามแล้วพี่จุลเทพนะพี่สู้ๆนะ
น่าจะได้ถึงคันสุดท้ายนะ
เหรอถึงเลยเหรอครับ
น่าจะถึงน่าจะถึงน่าจะถึงนี่ครับ
ใครฮะ
119ครับคันนี้วิทยาสิทธิ์พรหมพวกครับ
อ้าว อามยาวเปลี่ยนรถเหรอโอ้โหจากเอกกี้ครับนี่ครับอามยาวแล้วก็พิตตี้หนุ่มของเขาครับดูพิตตี้เขาครับพิตตี้เขานั่นนะเจ้าจ๊อบฮะรถพังครับสมน้ำหน้ามันครับ
พี่อย่าไปทับถมมันอย่าไปทับถมมันว่ารถมันพัง
หยอกครับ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 ผม
นั่นแหละบ้าง จะบอกว่าน้ำหน้ามัน
ครับผมสนิทกันครับ
อย่าไป
น้องๆผมเองครับ
ทับถมมันบอกว่าจะสมน้ำหน้ามันเนอะ
รถอาจจะมีปัญหานิดนึงครับจ๊อบสู้ใหม่สนามหน้านะน้องนะ คือบางทีนะฮะคำพูดคำจาผมนะฮะผมอาจจะสนิทกับน้องๆนะฮะบางทีอาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่นะต้องขออภัย
ครับ ครับ
นะครับใครเชียร์ใครก็เชียร์เข้ามาครับ
เอาละครับตอนนี้ครับรถทั้งหมด15คันครับ
น่า ต้องจับตาดูระหว่างตาลกับเปปเปอร์ นะครับ
คู่แล้วคู่นี้มาสตาร์ทคู่กันได้นะ
ใช่ฮะ และอันดับ1อันดับ2เลยเมื่อวานก็แบบนี้นะครับ คือยุรนันท์เนี่ยฮะขับดีนะครับกลับมาคราวนี้นะครับเมื่อเหมือนวันก่อนยัง สนามที่แล้วอะฮะเขายังมาไม่สมบูรณ์วันนี้กลับมาละเต็มที่เลยแล้วมาเจอกับเปปเปอร์พอดีที่กำลังแบบร้อนแรงเลยนะฮะ
ครับ ครับ
จาก PTT Lubricant นะครับ
เอาละครับตอนนี้
แล้วก็ อะไรนะสอดแทรกเข้ามาด้วยอะไรนะอนันทรเข้าอะไรนะอะไรปีศาจนะที่น้าเรียกอะ
วีออปีศาจ
อาวีออสปีศาจนะ ครับ แต่ก็ประมาทอีกคนหนึ่งไม่ได้นะ
ครับ
ที่ฝีมือมาแรงก็คือหมายเลข99ก็คือเจ้า
ตีพรหมสิริบุญนะ
9นะครับ9โปเกต
9โปรเกตและ9โปรเกตมาขับรถของพี่นกเซียนรูป
9นะไม่ใช่เกล
เอาเกลอันนั้นมันเกลธนศักดิ์โชติโทษ
9ก็อูลุงหนวดนะครับ
ครับ
9อูลุงหนวด
ป้าย15วิครับ
ร้อนไหมลูก มานั่งข้างบนไหม ข้างบนไม่เคยเห็นอะไรเลยนะเราอะ
แหมมีคนเชียร์มาเปอร์โยแดงสู้ๆจุลเทพสุพรรณรัตน์
เนี่ย
ออกจากด้านหลังผมว่ามีเฮนะ
อือหือ นะครับ
ต้องดูจังหวะการออกตัวครับ
รุ่นนี้มันผมต้องบอกไงฮะรุ่นนี้เก่งเก่งเล็กอ่ะเขาเรียกว่าเก่งเล็กครับพี่เพราะฉะนั้นแบบฝีมือเนี่ยฮะ ไม่ธรรมดานะครับเก่งเล็กนะครับ อ๋อ ได้ข่าวมาเหมือนกันครับพี่อามยาวเมื่อจริงๆเนี่ยอามยาวจะขับบริโอครับอีกคันหนึ่งแต่เหมือนรถมีปัญหาครับ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นนี่ฮะใช้รถ ของทีมไว้นะครับ
ครับ
สนับสนุนโดยพี่เอกกี้นะฮะ รู้จักพี่เอกกี้ไหมฮะนะ
รู้จักสิครับ
<laughs> อ้าวนายิ้มเลย
รู้จักสิแม่
<laughs> นายิ้มเลย นะฮะ ดีเซลแข่งกี่โมงครับ นะหนุน
ดีเซลอะฮะ
รุ่นแรกเราก็นี่ฮะ
ดีเซลรุ่นแรก
1.9 3 3.0 เนาะบ่าย 2ครับ
ใช่
นี่แหละครับ Isuzu One Make Race นะครับรุ่นไฮไลท์นะครับ 3.0
จะแข่ง 3.0 ก่อนแล้วดัง 1.9 จะแข่งตอน
ใช่ครับ
15:40 ครับ
ใช่ครับรอดูเลยครับรอดูเลยครับ ไปเชียร์กันเข้าได้นะครับ นะครับ
ครับ
ทำไมหลายคนถามว่าเราต้องโยกรถซ้ายขวาซ้ายขวาครับสำหรับน้องๆที่เขาไม่รู้ครับ
เพิ่มพื้นที่สัมผัสของหน้ายางครับให้อุณหภูมิยางเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อ
ยางบางตัวมันจะมีในเรื่องของกริปหรือความร้อนในเรื่องของการยึดเกาะครับผม
ครับผม ครับผมเพราะว่าถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะยึดเกาะได้ดีใช่ไหมครับ
ครับผม แต่ถ้าเยอะมากจนเกินไป
ครับ
มันก็ไม่เกาะเลยครับ
อ๋อก็คือต้องเหมาะสมเนาะแต่ผมว่ายาง
ครับผม
เนี่ยระดับแข่งแล้วรองรับได้นะครับ
โอ้อาตองแปดนี่ใส่นิดหน่อยก็อุ่นพอช้อมใช้ได้แล้วครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ป้าย 2x2 ครับป้าย 2x2 นำโดยนี่ฮะ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด safety car สวยนะครับ
ครับ มาแล้วตอนนี้ผ่านช่วงของ S1 ต่อ S2 แล้วครับเข้าสู่ป้าย 2x2 เดี๋ยวมาดูครับว่า
<laughs>
จะเป็นอย่างไร
กองเชียร์อาร์มยาวเพียบเลยฮะตำสะเดาเกษตรนวมินทร์นะฮะผมไปชิมมาแล้วนะฮะตำสะเดาคุณแม่ของคุณแม่สวัสดีคุณแม่นะ
ตำสะเดา
ผมไปกินมาแล้วฮะอร่อยดีครับ
ครับ
คล้ายๆบิ๊กไบค์ไหม อะไรเนี่ยถามมาบอกคล้ายๆบิ๊กไบค์
อ่ะมาดูการสตาร์ทกันครับ เอาแล้วครับตอนนี้ไฟดับลงไปเรียบร้อยครับการสตาร์ทเริ่มต้นขึ้นแล้วและดีขึ้นมาได้สวยครับยุรนันท์โอรามประเสริฐขึ้นมาเป็นลำดับที่1ครับเปปเปอร์ขึ้นมาเป็นลำดับที่2แล้วมาแล้วครับพี่ออฟปีศักดิ์ขึ้นมาเป็นที่2เลยครับอนันทรตั้งเนียนนาชัย
ครับรักใครชอบใครเชียร์กันเข้ามาครับเดี๋ยวให้พวกเขาหาตำแหน่งของเขาก่อนนะครับมาแล้วครับเจ้าตาลโดดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนะ
โอ้แล้วกู ฮะ
ต้าขึ้นมาเลยเหรอครับ
ต้าโดดขึ้นตั้งแต่สตาร์ทเลยครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วโอ้กลุ่มด้านหลังก็ขึ้นมาสนุกเลยครับ
ครับผมพี่จิมมี่ก็แซงขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้นะครับเปปเปอร์หล่นไปนะครับเป็นอันดับ3ครับมาเจอต้าอยู่ข้างหน้านะครับ
เปปเปอร์หล่นหลังไปเนี่ยพอหล่นหลังไปไปเจอพี่จิมมี่ด้านหลัง
โอ้โห ครับผม
และตามหลังพี่จิมมี่มานี่เป็น9โปรเกสครับ
ใช่ครับแล้วเจ้าเบนซ์นะครับแล้วก็น้องฟิล์มนะครับ โอ้โหเฮาแล้วครับนี่ครับ The Hub Workshop ครับยุทธนันท์โอรามประเสริฐครับสนามนี้มาดีจริงๆครับ
1 2 3 4 5 6 7ตอนนี้มากันเป็นกลุ่มแล้วนี่ก็ดูครับ
ครับผม
ดูครับวีออฟปีศาจอันดับที่2ครับศิลเมธ
ครับ ศิลเมธตามอยู่ครับศิลเมธเพื่อนกันเลยครับต้ากับเปปเปอร์ครับเพื่อนสีครับ
โอ้
เพื่อนสีครับต้าครับต้านำครับเปปเปอร์ตามครับ
นะ
ต้าบอกเดี๋ยวเราขอไปเล่นกับคันหน้าบ้างได้ไหม
ยังไล่ไม่เข้าครับ
ยังไล่ไม่เข้าครับ แต่รอบสนามครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ
ลง
คอยเชียร์น้องๆให้ดีครับ
โอ้ลงไปสู่ทางตรงตรงนี้นี่
ครับ
เปปเปอร์เองเข้าไปติดท้ายเหมือนกันครับและนี่ครับหมายเลข12
ครับ นี่นะฮะเจ้าตาแหละครับ ตานี่เรียกว่าเล่นกีฬาเกือบทุกประเภทเลยนะครับ
ครับ
เล่นกีฬาเกือบทุกประเภทจริงๆนะครับ โอ้โห มาแล้วครับดูครับจังหวะนี้ยังไงครับ100R ครับนะครับ100R ฮะเปปเปอร์บอกเอ้ยพี่ออสปีศาจรอเราด้วย
ไม่ยังไม่ถึงนะพยายามจะไล่กันไปเหมือนกันแต่ วีออสคันนี้บอกเลยว่าเซตมาได้ดีเลยทีเดียวครับ1 2 3นี่
โอ้ลูกพี่เขาสั่งลุยฮะ
แล้วโอ้โหแล้วดู
โหดูบินดิ
อุ้ย
โอ้ ตาวัยรุ่นบางเสาธงฮะวัยรุ่นบางเสาธงครับโอ้โห
แล้ววีออสตัวนี้นี่ถ้าไม่ได้ทำอะไรในช่วงล่างด้านหลังเป็นคานแข็งนะครับ
ครับผม ครับผม
เป็นคานแข็งนะและดูจังหวะการเข้าตรงนี้นี่ต้าไปแบบปลิวทั้งคันนะครับ
โอ้โห เอาแล้วครับตาลครับตาลต้องหนีให้หลุดนะครับคู่นี้เนี่ยบอกเลยครับน่ากลัวครับสองคนนี้นะครับทั้งอนันทรทั้งศิลาเมธครับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ครับฝีมือไม่ธรรมดาครับ
จังหวะลงเขามาตรงนี้ไล่เข้ามาติดได้นิดนึงครับเปปเปอร์แต่ต้ายังปิดลายเอาไว้ได้แล้วเดี๋ยวว่ากันยูเทิร์นหลังเขา ลายตรงนี้เป็นลายของต้าครับแต่เปปเปอร์เองพยายามจะเปิดขวาไม่ได้ครับตรงนี้
เห็นไหมครับชิดเข้ามาแล้วครับเพียงไม่กี่รอบครับวีออสของเขาครับเริ่มกระชิดเข้ามาครับ
ยุรนันท์บอกว่าเฮ้ยข้างหลังอย่าข้างหลังเล่นกันไปอย่าเพิ่งทะลุขึ้นมานะ
ดู เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมาแล้วครับบอกแล้วครับมี8รอบครับ8รอบนี่ทำอะไรได้มากมายทีเดียวครับ
ลงมาตรงนี้ครับผู้นำครับยังคงเป็นของยุรนันท์โอรามประเสริฐแล้วเอาแล้วครับตอนนี้จะเอาหรือเปล่าสำหรับเปปเปอร์
เปเปอร์
S1 ไม่ถึงโอ้โห
ดู หูยช่วงล่างฮะดูการเซ็ตรถของ
จังหวะการโดด
TTR Shop นี่ฮะโอ้โหบินได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ช่วงล่างมันดูดพื้นดีมากเลยครับ
ดีมากครับแล้วดูครับเข้ามาติดแล้วครับเข้ามาติดแล้วครับ1 2 3ครับไม่น่าเชื่อครับเพียง3รอบเท่านั้นครับเข้ามาติดแล้วครับเติมครับดูครับดูวีออสปีศาจครับ
ไล่เข้ามายังไม่ถึงครับตรงนี้เปปเปอร์หาจังหวะเหมือนกันต้าเองเดี๋ยวต้องดูครับจังหวะสุดทางตรงนี่ทางถนัดเปปเปอร์ลงไปจะต้องลูดซ้ายแบบนี้แหละครับแต่มันไม่มีไลน์เอาแล้วได้ไหมลายนี้ลายเปปเปอร์เปปเปอร์ลึกลึก
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมเปปเปอร์จังหวะนี้และร้อย
ลึก แล้วก็ เรียบร้อย
แสงได้สวยงามมากครับแสงได้สวยงามมากครับเก็บไปได้หนึ่งครับเปปเปอร์ครับขึ้นไปข้างบนแล้วครับ รถของยูรุนันนะครับเวลาทางตรงนี่เขา sprint ออกมาได้แรงเลยทีเดียวนะครับแต่น้องๆทั้งสองคนนะครับเข้าโค้งเร็ว
ใช่
นะครับเร็วมากนะครับ
แต่เดี๋ยวต้องดูครับจุดถนัดของต้าอยู่ที่ S1 S2 ครับ
อันดับ1 2 3เนี่ยครับเวลาต่อรอบเขา11 1 1 ทั้งหมดเลยนะครับต่างกันแค่จุดมาในกลุ่มนี้ครับโอ้โหนี่ครับน้องฟิล์มครับ โอ้โห นี่ก้าวโปเกตครับอันดับ4นะ
ก้าวโปเกตตอนนี้หนีกับหนีจะเป็นเซเว่นสตรีทครับ
หนีเบนซ์ ใช่ครับเบนซ์ครับเอาแล้วครับอูลุงหนวดครับอูลุงหนวดครับหนีครับมาแล้วครับก้าวโปเกตครับ ASW ครับ Data Tech ครับเอาแล้วครับเซเว่นสตรีทเข้ามากดดันอีกแล้วครับจาก PTT ลูบิคันอีกหนึ่งคันครับเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ครับแล้วมีพี่จิมมี่ตามมาด้วยครับแล้วน้องฟิล์มก็ตามมาครับโอ้โหกลุ่มนี้ครับ5คันครับ
ผู้นำตอนนี้เอาไปยุรนันท์โอฬารประเสริฐครับตามด้วยหมายเลข11ครับเจ้าเปปเปอร์ศิลเมธทังสุธีระนนทกูลครับ
โอ้โหตรงนี้ดีกว่าครับนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับเบนซ์เข้ามากดดันครับดูครับใช้ลมดูดครับใช้ลมดูดครับเปิดออกมาครับเบนซ์จะขึ้นได้ไหมไม่ได้ฮะ
ครับ ถ้าลงสู่ทางตรงค่อมซ้ายนี่จบเลยครับไม่มีทางให้เข้า
ครับ ไม่เข้าไม่ได้นะครับ
และมันออกไม่ได้ด้วยครับ
ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรครับตีภพครับตีภพยังหนีอยู่ครับตั้งสติให้ดีครับเอาให้เนียนครับเอาให้เนียนครับเบนโยนซ้ายโยนขวาแล้วครับเบนบอกว่าพี่ครับผมขอผมรีบไปล้างรถอีกแล้วครับ โอ้โหเบน
เหลี่ยมได้ไหมได้ไหม
side by side ยังไง
สายไปสายลง100 R นี่ใจถึงจริงนะครับเดี๋ยวดู
ยังไง โอ้โห
เรียบร้อยต้องปล่อยครับ
เบนครับใจคอเบนทำด้วยอะไรครับ
โอ้โหพี่กา
โอ้
side by side ลง 100 R เลยอ่ะ
ใช่ side by side ลง100 R นะครับแล้วความแรงระดับนั้นนะครับ ถือว่าสุดยอดครับเบน อันดับเปลี่ยนละอันดับเปลี่ยนแล้วนะตอนนี้อันดับเปลี่ยนในกลุ่มนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ
อยู่แล้วนันนำ ตอนนี้เป็นอันดับที่
เจ้าเบนซ์ก็ขึ้นมา4นะครับเจ้า9ก็ลงไป5ส่วนพี่จิมมี่อ้าวทราบมาแล้วครับ
ใช่
คู่นี้ครับนะ1-2
ไล่ อยู่แล้วนันโอรานประเสริฐครับหลังจากหายใจหายคอได้แป๊บหนึ่งครับตอนนี้โดนแล้วครับโดนเปปเปอร์ขึ้นมาแล้ว
ครับ หลังจากวีออปีศาจไปกดดันไม่ถึงครับตอนนี้ครับส่งมาอีกคันหนึ่งครับมาแล้วครับ PTT ลูบิแคนครับมาแล้วครับอิชิตันครับไล่กดดันตามอยู่ตรงนี้ครับ The Hub Workshop ครับ The Hub Workshop ครับ
คอมซ้ายมาอย่างนี้เวลาออกยูเทิร์นมาต้องปิดขวาครับ
The Hub Workshop ทองพัฒนาบรรจุภัณฑ์ครับนี่ครับมาแล้วครับอันดับหนึ่งครับตาต้องนิ่งกว่านี้ครับนานบอกว่าขอมาขอพี่บ้างเถอะน้องเอ้ย
ลงร้อยอามา
โอ้ ย
ยาวมาก็ไม่มีปัญหาอะไร โอ้แล้วดูจังหวะการไล่ของเปปเปอร์ครับ
ครับผม
ไม่เสียของครับ
ครับผม
ค่อยๆไล่เก็บมาเรื่อยๆทีละคันทีละคัน อันดับที่หนึ่งแล้วดูการเปปเปอร์จะเปิดเกมตรงนี้ได้ไหมโยนขวาไม่ถึงครับ อยู่แล้วนานยังปิดเอาไว้ได้อยู่ครับ โค้งขวามา เปปเปอร์จะเอาครับตรงนี้เปปเปอร์ยังไม่ยอมครับเปปเปอร์โยนซ้ายเต็มตัวแทงลายในมาแล้วยิงตรงขึ้นมาถ้าเกาะกันแบบนี้สุดทางตรงมีเฮครับ ต้องดูว่าสุดทางตรงจะเอายังไงยุรนันท์จะคล่อมขวาเอาไว้ได้หรือเปปเปอร์จะออกซ้าย ยังครับ1 2และ3ลงไปสุดทางตรงโค้งซ้าย ได้อยู่ครับ ไม่มีปัญหาครับตอนนี้1 2และ3เวลาต่อรอบตอนนี้นี่เร็วที่สุดครับเป็นของเปปเปอร์ครับธีระเมธทั้งสุทธิรัตน์นนทกุลครับ1นาที 11.317 โอ้ไล่นอกรอบมาถึงด้านหลังแล้วฮะตอนนี้สำหรับหมายเลข12
สวัสดีครับพี่แรม
ครับไหนกำนันแลแวะมาทักทายด้านบนครับแต่ด้านหลังในสนามตอนนี้นี่
โอ้โห
ตอนนี้เปปเปอร์กำลังไปทักทายแล้วครับ
ครับผม
ขึ้นถึงท้ายแล้วโยนซ้ายมาโยนขวาที
สวัสดี สวัสดีเอาไหมเอาไหมถึงไหมดุเดือดครับผมลุ้นกันถึงรอบสุดท้ายแน่นอนครับและดูให้ดีนะครับถ้าทั้ง1ทั้ง2นะครับพลาดนะครับวีออสปีศาจรอนะจ๊ะ
เอาแล้วเข้าทางตรงมาเตรียมตัวรับป้าย last lap แล้วจะทำอะไรมีอะไรต้องรีบทำครับจังหวะนี้1 2และ 3ไม่ห่างครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับติดตามชมให้ดีครับและรุ่นต่อไปครับ 44 นะครับไปติดทรานสปอนเดอร์เลยครับมาสร้างความมันต่อได้เลยนะครับ 44 รีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
งานมาแล้วยุรนันท์ติดรถช้าครับหลบไปได้หนึ่งหลบไปได้หนึ่งเปปเปอร์จะเอาไม่ได้ครับตรงนี้มันไม่มีทางออกครับ
โอ้โห ผมบอกว่าตาลนิ่งจริงๆครับสนามนี้ตาลนิ่งจริงๆครับเพราะเมื่อวานนั้นก็แบบนี้เลยครับตอนนี้เปปเปอร์ครับเปปเปอร์เหลืออีกไม่กี่โค้งแล้วครับนะเหลือไม่กี่โค้งแล้ว
เปปเปอร์ตอนนี้นี่เหมือนเอื้อมมือไปเคาะประตูเลยครับป๊อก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 พี่ลงหน่อย
มีเวลาเอื้อมมือด้วยเหรอครับ
พี่หลบหน่อยพี่หลบหน่อยหนูจะไปพี่หลบหน่อย
เอาแล้วครับมาดูครับลุ้นกันครับว่าจะทันไหมครับในอีกไม่กี่โค้งครับ S1 กับ S2 นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ
แต่จังหวะตรงนี้เป็นทางถนัดของเปปเปอร์ครับเดี๋ยวดูครับจะไหวหรือเปล่า S1 รอด
ไปแล้วครับ
S2
เป็นไง
S2 ติดครับมาแล้ว
ยังไปไงดูตรงนี้ครับเอาแล้วครับ
ถึง
เอาแล้วครับยุรนัน
ไม่ถึงครับ
นิ่งไหมยุรนันนิ่งไหมนิ่งพอไหมเปปเปอร์ไหวไหม เปปเปอร์ไหวแหมลูกนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วครับนะครับแบบนี้
สบายๆครับแบเบอร์ครับ รับธงตามมารุกไป โอ้โหแบบตอนนี้ต้องยอมรับว่าตาลนิ่งจริงครับ
ครับนี่เจ้าเกลครับเจ้าเกล มาใช้รถของเซียนลูปนะครับ เอาละครับพี่จิมมี่ครับอันดับ4ออกมาแล้วครับพี่จิมมี่นำเจ้าเบนซ์เข้ามาครับเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยเจ้าฟิล์มครับธนันทรเพ็งอ้นนะครับ โอ้โหอ้าวไปคิดอีกหนึ่งคันครับ
หมายเลข12ครับไปคิดคันนี้
ครับ
โอ้ทยอยกันรับธงตามหมากรุกไปครับในรุ่นนี้ครับและก็
พีรวัตร
วัยรุ่นอ่อนนุชครับพีรวัตรตะวันทรง
<laughs> ครับไล่เรียงกันมาครับ อ๋อนี่ครับพี่จุลเทพเอาเจ้าอามยาวอามยาวเอาด้วยแอล
เงา
อามยาวขอหน่อยนะ
อามยาวเข้าที่8ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ครับผม
สนุกอ่ะ
มันครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็โฉมหน้าแชมป์ในรุ่นนี้ครับเป็นของยุรนันท์โอรานประเสริฐครับทานแรงกดดันจากเปปเปอร์มาได้นี่ โอ้สุดยอดจริงนะ
คือ สุดยอดนะครับเรียกว่าตาลกลับมาจริงๆตาลเขาจะขับคู่กับแตงด้วยแต่แตงตอนนี้ไปทางเจ็ตสกีแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
นะ
ครับผม
สุดยอดครับ
นี่ สุดยอดจริงครับการแข่งขันในรุ่นนี้สรุป5อันดับกันอีกครั้งหนึ่งครับอันดับที่1ยุรนันท์โอรานประเสริฐอันดับ2ศิลเมธทั้งสุธีระนนทกุลอันดับ3เป็นอนันทรตั้งเนียนน่าใช้อันดับ4พีรศักดิ์ชัยกุลนามดีและอันดับที่5เป็นของประพลจันยาศักดิ์รุ่นนี้มันจริงๆครับไปดูไฮไลท์แล้วเดี๋ยวกลับมาดูบรรยากาศใน parc fermé ครับ
โอ้โห นี่ฮะ ชมหน้าครับนี่แหละครับ เจ้าตาลครับยุรนันท์โอรานประเสริฐครับในปาร์คเฟิร์มนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับตาลครับ สนามนี้นะครับ อันดับ 1 ทั้ง 2 วันเลยนะครับ ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ นะครับจาก The Hub Workshop ครับ ถือว่ากลับมาได้ดีฮะสนามนี้ตาลสุดยอดครับ นะครับแล้วเปปเปอร์นะครับเปปเปอร์ เอาเปปเปอร์ครับพยายามเต็มที่แล้วครับแซงเจ้าวีออสปีศาจขึ้นมาได้เป็นอันดับ 2 สุดยอดแล้วเปปเปอร์นะครับ ถ้ามีอีกไม่กี่รอบพี่ว่ากดดันตาลได้แน่ๆฮะเพราะว่าเข้าไปขนาดนั้นแล้วนี่ฮะ TTR Shop ครับ ต้าวัยรุ่นบางเสาธงนะครับนั่นแหละครับนี่ฮะพี่เต้ครับพี่เต้นั่นแหละครับยืนอยู่นั่นแหละอาจารย์เขานะครับ วีออสปีศาจและน้องคนนี้ขับได้ทุกอย่างจริงๆครับวันก่อนพวกสนามแล้วขับกระบะฮะลูกพี่เขาให้ขับทุกอย่างจริงๆฮะเอาแล้วปอไปยืนทำอะไรครับปอ นี่ฮะโอ้โหนี่ครับ TTR Shop ครับนี่แหละครับ อานันทรตั้งเนียนนาฏชัยนะครับ นี่ครับหลายๆคนเข้ามาแล้วครับทยอยเข้ามานี่ฮะ เพลงอ้นเพลงอ้นมานี่เนี่ยเจ้าฟิล์มนะครับอันนี้ก็เกลนะครับเกลครับเกลยังแบบไม่สมบูรณ์นะครับลื่นล้มในห้องน้ำนะผมเข้าใจฮะ <laughs> ใช้รถพี่นกนะครับและนี่ครับนี่ครับธนันทรเพลงอ้นนะครับเจ้าฟิล์มมา เกือบขึ้นมาได้ดีแล้วครับฟิล์มน่ะนี่จากภูเก็ตคานะครับทีมของพี่หมัดแล้วก็พี่ปราโมทโกลานนะครับพี่หนุ่ยนั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้นะครับนี่ครับเจ้าเบนซ์ครับเจ้าเบนซ์ เบนซ์เบนซ์เต็มที่แล้วนะเบนซ์นะ เอาครับสู้ๆทุกคนครับพีรวัตรตะวันธงนี่ก็ยืนอยู่แล้วก็เจ้าอาร์มยาวเอกกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ผม